ช่วงบุคคลใต้เบื้องพระยุคลบาทวันนี้ผมมาอยู่ภายในอาคารกรุงไทยแท็กเตอร์ณถนนพระรามสี่นะครับเป็นจุดของโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อนครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าซ้ายมือของผมก็คือประชาชนนะครับที่เอาผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายของตัวเองตั้งใจมาย้อมจะให้เป็นสีดำครับที่นี่บริการรับย้อมฟรีนะครับและทั้งหมดนี่เลยครับขวามือของผมนี่คือจิตอาสานะครับพวกเขามาจากต่างจังหวัดบ้างในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครบ้างตั้งใจที่จะมาทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและแน่นอนครับจุดเริ่มต้นของโครงการนี้หรือจิตอาสาคนแรกก็คือนี่ฮะชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับสวัสดีครับคุณชมพู่
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ทำเองด้วย ทุกขั้นตอนเลยได้ข่าวว่าแบบนั้น
ก็ ช่วงช่วยอะไรได้ก็ช่วยค่ะก็ นั่นแหละค่ะตามนั้นแหละค่ะพี่ไก่
นะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเวลาที่ลงพื้นที่มาที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ชมพู่มาทำอะไรบ้างเพราะว่าเราเห็นว่ามีหลากหลายขั้นตอนนะในการที่จะย้อมผ้าให้เป็นสีดำเนี่ย
ก็จริงๆก็ ถ้าปกติเลยนะปกติถ้าวันวันว่างที่ชมเข้ามาได้เลยส่วนมากก็จะอยู่ เตาท้ายๆเลยค่ะอ่าก็จะอยู่เตาท้ายๆแล้วก็เอ่อก็อาจจะมีอยู่หน้าเตาบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักหลักๆเนี่ยชมจะชอบอยู่ข้างหลังมากกว่าเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันค่อนข้างใช้แรงเยอะผู้ชายจะเหมาะกว่าเพราะว่าเวลา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
งัดผ้างัดแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ฝ่ายซักล้างก็จะอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีคนชอบทำ
อ๋อเหรอ
เพราะมันแบบว่ามันต้องบิดบิดเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วคือมันจะช้าจะเร็วเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังตรงมันจะอยู่เนี่ยค่ะลายนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือ พอเอาผ้ามาเนี่ยผ้าจะถูกนำนำมาใส่ในหม้อตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ในเนี้ยสิบนาทีค่ะ
ใช่ไหมฮะ อยู่อยู่ในนี้ประมาณสักสิบนาทีกวนกวนกวนสักสิบนาที
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะพาไปดูตรงจุดที่ชมพู่ทำหน่อย
ค่ะก็ ก็พอสมมติว่าตรงนี้ครบสิบนาทีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะเอาผ้าขึ้นค่ะผ้าขึ้นเสร็จปุ๊บก็เอาลำเลียงมาข้างหลัง ลำเลียงมาข้างหลังเสร็จก็ เราก็ต้องล้างสามน้ำก่อน
อืม
นะคะแล้วก็น้ำสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อน้ำที่เขาจะใส่ตัวสารเคมีที่จะทำให้ผ้าเนี่ยมันไม่ด่าง เพื่อให้แบบว่าสีเนี่ยมันติดติดแบบสม่ำเสมอกันอะไรเงี้ยค่ะก็ตรงเนี้ยก็เท่ากับว่ามันก็ต้องมีการแบบซักบิดซักบิดเนี่ย
อ๋อ
สี่ถังอ่ะสี่ step อะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ก็จะเป็นแผนกที่แบบว่า
อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่
ใช้แรง
อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่ามันจะตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างกินเวลาอะไรเงี้ยบางทีถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่จิตอาสาแบบอาจจะขาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวกวันธรรมดาหรือว่าช่วงช่วงเช้าที่เขายังมาไม่ถึงกันแต่ว่าลูกค้าลูกค้าเราเราเรียกว่าลูกค้านะ
เออ อ่าอ่า
จะมารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นว่าโอเคมันโบโบตรงเนี้ยเราก็จะจะมาคือเราก็จะดูแหละว่าตรงไหนโบเราก็จะก็จะมาอะไรเงี้ยแล้วก็เออช่วยช่วยกันคนละไม้คนละมืออะไรเงี้ย
อืม คอยเติมตรงจุดที่ขาด
ใช่แต่ว่างานแบบงานรับผ้างานแบบอะไรเงี้ยก็จะก็จะมีคนทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมถ้าฟังแบบนี้ก็คือชมเองก็ทำได้ทุกขั้นตอนว่างั้นเถอะตรงไหนขาดก็ทำแต่ชอบมาอยู่ข้างหลังก็อันนั้นส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวไม่ต้องเจอคนมากด้วยไหม
ทำได้ทุกท่าน ทำได้ ก็เกี่ยว
เนาะใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> เกี่ยว ใช่เพราะว่าถ้าอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็จะแบบจะจะกลายเป็นถ่ายรูปเป็น พี อาร์ เป็นซะเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าเหมือนงานบางทีมันจะไม่ค่อยเดินแต่เราก็เข้าใจทุกคนแหละก็ก็ทุกคนมาก็ก็ก็ดีใจได้เจอเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างหลังก็แบบหลบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะก็งานมันก็จะแบบว่าเดินเร็วกว่าอะไรเงี้ย
เออเออ อืม ครับก้าวมาเป็นจิตอาสาครั้งนี้แบ่งเวลายังไงเพราะว่าติดถ่ายละครอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็จริงๆก็เดี๋ยวแอบวางอุปกรณ์
ได้เลยครับ
ก็จริงๆก็ในช่วงแรกๆก็เป็นช่วงที่เราก็ไม่งานเงินเลยเราก็แคนเซิลกันไปหมดนะคะช่วง
อ่า
ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์แรกอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตถอดนะ
อ่า
ก็ก็เลยค่อนข้างจะเต็มที่ช่วงแรกก็มาได้แบบว่าเกือบทุกวันอะไรเงี้ยก็หรือไม่ก็วันไหนก็มีงานครึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะก็แวะมาดูหรือว่าวันไหนไม่มีถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็จะมาอยู่
อื
ตั้งแต่
ม
สายๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างวันนี้แต่งหน้าสวยเลยคือทำงานช่วงเช้ามาถูกไหม
ใช่แล้วทำงานช่วงเช้ามาแต่ว่า
แล้วพอตอนบ่ายก็แวะมาที่นี่
ก็วันนี้ก็มีงานพวกสัมพงสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนิดหน่อยก็เลยแต่เช้าก็เลยนัดมาที่วิวาเลียมที่ร้านข้างๆเลยเพื่อว่าเราก็จะได้เดินมาดูตรงนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยว่าเออขาดเหลืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับชมเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงมาเป็นจิตอาสาทำไมถึงมามีโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อนมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือจริงๆตอนแรกเราไม่ได้คิดถึงคำว่าจิตอาสาหรือว่าไม่ได้คิดว่าจะเราจะขอเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นจิตอาสานะหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นนะคะก็ คือเริ่มต้นมาจาก วันนั้นเป็นวันที่สิบหกจำได้นะคะวันนั้นคือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือคุยกันกับเพื่อนๆในกลุ่มกับกับกับพลอยชวะอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยไปแบบ ไปบิ๊กซีนะเห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์แบบว่านับเหรียญซื้อเสื้อดำอะไรเงี้ยค่ะก็คืออย่างที่เป็นอย่างที่ทราบกันก็คือหลังจากวันที่สิบสามเนี่ยหลังการสวรรคตของในหลวงเนี่ยก็คือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเสื้อดำพรึบขาดตลาดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะทุกคนก็แบบว่าวิ่งหาเสื้อดำอยากจะใส่เสื้อดำถวายความอาลัยให้พระองค์ท่านอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วก็ สิ่งที่เราไปเจอกับตัวเราเองรวมถึงสิ่งที่เขาแชร์กันในโซเชียลอะไรเงี้ยที่เป็นรูปแบบคุณตาแบบนับเหรียญที่แบบมีทุกบาททุกสตางค์ในตัวเราก็ยังซื้อเสื้อดำไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยนึกถึงว่าเออแบบ พวกเราทุกคนแบบที่เป็นคนไทยอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในเลเวลไหนประกอบอาชีพอะไร รายได้คุณจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนอยากจะทำเหมือนกันก็คือเราอยากจะถวายความอาลัยท่านเป็นเป็นเป็นครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีดราม่าแบบทำไมไม่ใส่เสื้อดำทำไมคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคนเรามันความความพร้อมมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็แล้วประกอบกับป๊าก็คือคุณปรีชาเนี่ยค่ะ เขาก็ให้ไอท่านก็ให้ไอเดียมาว่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยสมัยก่อนนะโบราณโบราณบ้านเมืองเราเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ยคนโบราณเขาทำอะไรกันเขาย้อมผ้ากันเขารวมกลุ่มกันแล้วก็มาย้อมผ้าเนี่ยทำไมแบบว่าพวกเราอ่ะมี follower follower ใน ไอ จี ลองไปคิดดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณปรีชาเจ้าของกรุงไทยแท็กเตอร์ก็จุดประกายความคิดให้ชม
อะไร ใช่ก็ก็เหมือนกับว่าบอกพวกเราเนี่ยเห็นเห็นเราเป็นลูกเป็นหลานอะไรเงี้ยก็บอกกันว่าเนี่ยทำไมไม่ลองไปคิดอะไรต่อแล้วก็พอดีว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
วันที่สิบหกเนี่ยพวกชมแบบเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะว่าไปต่อแถวลงนามกันใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เสร็จแต่เช้าออกมาตั้งแต่ เก้าโมงแล้วก็เลยแบบมานั่งกินกาแฟกันต่อแถวบ้านแล้วก็ก็เลยคุยกันต่อแล้วก็เลย เหมือนกับนั่งในร้านกาแฟแล้วก็ เหมือนประชุมกันแล้วก็สานต่อเลยว่าจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็คือ พอพูดถึงเรื่องการย้อมแน่นอนไม่มีใครเกิดมาไม่มีใคร
ไม่เคยเคยทำเลย
ไม่เคยมีใครทำเลยเนี่ยปรึกษาคนนู้นคนนี้บางทีก็มีเสียงค้านบ้างอะไรบ้างว่าเออเรื่องการย้อมผ้ามันไม่ง่ายนะมันแบบว่าเดี๋ยวมีติดบ้างไม่ติดบ้างเดี๋ยวมันจะกระดำกระด่างเนี่ยมันจะไม่แต่เราก็คิดว่าเอ้ยเราต้องลองลุยไหมอะไรเงี้ยคือบางทีเรานึกถึงพี่น้องที่เขาแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสว่าเสื้อเขาจะต้องสวยที่สุดนึกออกไหมคะแต่เขาอยากมีเสื้อดำใส่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเออโอเคเราลุยไปก่อน
เออ เออ อ่า สีดำ
แล้วเราก็นึกถึงปองแปง
อืม
เราก็เลยถึงปอง ทันทันเห็นปองแปงใช่ไหมคะ
ครับผมทันครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือแบบว่าหาหายากมากเลยค่ะก็เลยแบบเหมือนบอกต่อๆกันกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งก็ไปเจอพี่ที่เป็นปองแปงเนี่ยเอ่อมีกันอยู่สองสามคนแกปั่นจักรยานอยู่แถว
เออ ปองแปงเนี่ยก็คือปองแปงปองแปงรับย้อมผ้าตามบ้าน
รับมีดย้อมผ้าอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็เอ่อก็ไปเจอแบบเหมือนบอกต่อๆกันแล้วก็แกแบบปั่นอยู่แถว
รับอ่าใช่ไหมฮะ
นครปฐมราชบุรีบ้านโป่งอะไรแถวๆเนี้ยก็ติดต่อกันจนเจออะจนเจอแล้วก็ขอเบอร์แล้วก็โทรคุยกันแล้วก็นัดแนะกันก็เอารถกระบะไปรับแกมาเลยคืนนั้น
ครับ
ระหว่างนั้นเราก็วางแผนว่าเราก็ถามพี่เขาว่าเออพี่มันต้องใช้อะไรบ้างอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรที่เราต้องใช้ก็เริ่มแบบบ้านๆแบบนั้นเลยค่ะก็อาจต้องมีเตานะมีเตาแก๊สต้องมีถังที่ทนความร้อนได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เริ่มจากการแบบ ใช้ Messenger พี่ไปซื้อเตาแก๊สอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้หน่อยนะสเปคประมาณนี้มาสามชุดอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอคืนนั้นพอเรามีปองแปงมาแล้วเรามีอุปกรณ์แล้วเราก็ประกาศลง
อ่า
ไอ จี แบบบ้านๆอะว่ารับย้อมรับย้อมผ้านะเราอยู่ตรงนี้เส้นพระรามสี่ซึ่งคือพวกเราทุกคนในกลุ่มอะบ้านเราอยู่โซนนี้กันหมดไงคะเราก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเขตคลองเตยเนี่ยมันเป็นเขตที่
อืม
คือเรามีแบบหลายเลเวลมากอยู่อยู่ในเขตนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็นึกถึงนึกถึง
อืม ครับ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่แบบอยู่แถวๆเนี้ยคือตอนแรกเราก็หวังผลแค่ว่าอาชุมชนใกล้ๆอะไรเงี้ยมาย้อมกันมาอะไรกัน
ก็จะเป็นประโยชน์กับชุมชนตรงนั้น
ก็ปรากฏ ใช่เราคิด
กลายเป็นโอ้โห
คือเราคิดแค่นั้นนะคะตอนแรกก็เลยคิดว่าเออสามเตาอะไรเงี้ยปรากฏว่าเราประกาศไปคือนะว่าเราจะเริ่มย้อมตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งตอนเช้ามีคนมาแล้ว
เออ เออ
ตั้งแต่แปดโมงน้ำยังไม่ร้อนเลย
อ๋อ
ก็เริ่มมีคนมาแล้วเราก็เลยเริ่มเห็นว่าอุ้ยตายแล้วมันแบบสงสัยมันต้องไม่ทันแน่ๆเลยดูแววแล้วอะไรเงี้ยก็วันนั้นก็เลยสั่งซื้ออุปกรณ์อีกแล้วก็กลายเป็นเก้าจนกระทั่งวันนี้คือมีทั้งหมดสิบสองเตาแล้วพอ เราเริ่มทำวันแรกเราก็รู้ละว่าโอเคปัญหาเฉพาะหน้ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างพอมาวันที่สองก็เริ่มรันเป็นระบบมีมีการขานคิวมีการแบบอะไรเงี้ยคือเราก็ทำแล้วก็เรียนรู้ไปอ่ะมันก็จากที่เราคิดว่ามันเป็น อะไรแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆที่เราแบบว่ามันก็กลายเป็นอย่างที่เห็น
มันตอนนี้มันมันใหญ่โตมากแล้วทีนี้ส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนไปได้ทั้งหมดคือจิตอาสา
ใช่ค่ะใช่
ไปเอามาจากไหนทำไมมากันได้เยอะขนาดนี้เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ อย่างที่อย่างที่บอกอะค่ะก็คือตั้งแต่วันแรก พอวันแรกพอเราเริ่ม ประกาศไปปุ๊บแล้วเราเห็นเอ่อว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอามากันเต็มหมดเราก็รู้เดี๋ยวนั้นเลยว่าเราต้องใช้จิตอาสาแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่มันมันคือกำลังจะใหญ่กว่ากว่าที่เราคิดแล้วเราก็คงทำกันแบบไม่ไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยประกาศประกาศกันวันนั้นเลยแล้วก็ปรากฏว่า
ใช่
คือน้ำใจแบบมันหลั่งไหลมาเยอะมากเลยแล้วมันก็คงปากต่อปากด้วยแล้วก็ หลายๆอย่างอะค่ะคือทั้งจิตอาสาเองแล้วก็ทั้งอาหารเครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าไม่ว่าจะเป็น น้ำใจนะคะแล้วก็ความช่วยเหลือจากองค์กรต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นจากกระทรวงอุตสาหกรรมจากกทมนะคะหรือว่า เรื่องของน้ำอย่างเงี้ยก็มีทางเจนโก้ค่ะที่เขามาช่วยแบบว่า รับน้ำของเราไปบำบัดอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่โครงการของเราแล้วแต่ว่ามันเป็นโครงการของทุกๆคนจริงๆอะค่ะ
อ่า ชมรู้สึกยังไงเพราะว่าในอาคารนี้ไม่ใช่แค่ย้อมผ้าแล้วนะ
ค่ะ
มีข้าวฟรีมีรับบริจาคเสื้อผ้า
ใช
มี่จุดรับเงินสมทบมันเยอะไปหมดแล้วเต็มไปด้วยจุดอาสาในทุกๆที่ในอาคารนี้เลย
ค่ะ
เราจุดเริ่มต้นชม รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง
ก็ดีใจอะค่ะที่ เหมือนความตั้งใจของเราอะมัน มันไปถึง target จริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเรานึกถึง พี่ๆน้องๆที่ อยากจะมีเสื้อดำใส่ทุกคนอยากจะถวายความอาลัยให้กับท่านอยากจะน้อมส่งในหลวงให้ให้สมพระเกียรติที่สุดอะให้สมกับความที่เราเป็นคนไทยแล้วเราก็อยากจะทำแต่ว่าทุกคน คือปัจจัยมันมีไม่เท่ากันอะไรเงี้ยความสะดวกในการที่จะไปหาซื้อแบบอะไรเงี้ยแต่ละคนมีมีไม่เท่ากันแล้วชมก็รู้สึกว่าดีใจที่เออสิ่งเนี้ยมันมัน
อืม
deliver อะไรได้เป็นแบบวงเป็นวงกว้างเพราะว่าการที่ถ้าจะให้เราซื้อเสื้อแจกทุกคนอะไรเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้เราก็คงไม่มีกำลังมากพออะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบเราใช้กำลัง แรงกายแล้วก็ แรงอะไรก็แล้วแต่ของทุกคนแล้วแต่ความถนัดอะไรเงี้ยบางคนก็ถนัดส่งอาหารบางคนก็บางคนทำงาน organize
อ่า
เป็นพิธีกรเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มาประกาศคิวมา run คิวมาอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆแล้วชมดีใจที่ความเรียกว่า จุดมุ่งหมายเริ่มแรกของเราอ่ะก็คืออยากจะให้ไปถึงพวกคนเหล่านี้ที่เรานึกถึงเขาอ่ะแล้วมันมันเห็น
มันไปถึงจริงๆ
มันไปถึงจริงๆแล้วก็ทุกๆวันที่มาทำเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรที่ มันทำให้เราแบบ ยิ้มอ่ะมันอิ่มเอมแบบบางทีแบบคนเฒ่าคนแก่มาให้พรเราแบบว่าทุกวันอะไรเงี้ยมันแบบเออมันมันมันตื้นตันนะหรือว่า
ครับ
บางทีเราได้ฟังเรื่องราวอะไรที่แบบว่าเราเรานึกไม่ถึงเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราแบบว่าได้สัมผัสกับ กับคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจริงๆอย่างคุณป้าบางคนมาบอกว่าเนี่ยเอาเสื้อลูกมา
อ่า
เพราะว่าลูกต้องทำงานออฟฟิศ อาทิตย์ละห้าวันเดือนหนึ่งก็อะอย่างน้อยยี่สิบวัน คือจะซื้อยังไงไหวอ่ะถูกไหมคะ
ก็ต้องมาพึ่ง
อันนี้คือคนที่อ่าอันนี้คือคนที่
ตรงนี้แหละ
มีเงินเดือนนะนึกออกไหมคะเขาบอกอ่ะพันหนึ่งซื้อดีๆใส่เนี่ยก็เต็มที่ได้สองตัวร้อยสองร้อยมันก็ใส่ซักไม่กี่ทีมันก็มันก็พังแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือคนมีเงินเดือนนะแล้วคนหาเช้ากินค่ำอ่ะ
อืม
คนหาเช้ากินค่ำไม่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะจะแบบ นะคือมันอย่างที่บอกคือคนเรามันความสะดวกในการซื้อมันไม่เหมือนกันอืม
ชมอยากจะบอกอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วเชื่อว่าเขามีพลังอ่ะเขาอยากเป็นจิตอาสาบ้างอยากทำดีเพื่อพ่อในฐานะรุ่นพี่อย่างเรามีอะไรอยากจะแนะนำไหมหรืออยากจะบอกไหมเออ
ค่ะ โอ้โหไม่ใช่รุ่นพี่ไม่ใช่
เออ
ก็จริงๆชมว่าอย่างที่บอกอะค่ะคนเราทุกคนเราเกิดมาเรามีความถนัดนะคะแล้วก็มีความสามารถแตกต่างกันไปอย่างอะที่นี่ก็เป็น ชมว่าเป็นเรียกว่าเป็นโมเดลเล็กๆของสังคมกันละกันนะที่ แต่ละคนที่มาเนี่ยก็คือมีจิตใจที่อยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ให้ให้กับพระองค์ท่านอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอก ผู้หญิงบางคนลักษณะทางกายภาพทางร่างกายอาจจะไม่เหมาะที่จะมายืนหน้าเตาบางคนร่างกายอาจจะแบบว่าไม่เต็มที่แต่ว่า สามารถจัดระบบจัดระเบียบช่วยจัดคิวช่วยคัดแยกผ้าบางคนพูดเก่งอะอย่างที่บอกคนเป็นคนนี้ทำ organize มาหรืออะไรมาอะไรเงี้ยก็ก็มาจัดธงจัดคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนพูดไม่เก่งเลยรับแขกไม่ได้ไม่เป็นไรมาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เราถนัดอะไรเราทำอะไรเราเราสามารถใช้ความสามารถของเราตรงนั้นเต็มศักยภาพไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสตางค์ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ่อเป็นอะไรด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยอย่างอาหารอาหารคนนี้ก็ มีกำลังส่งอาหารเขาก็ส่งมันก็บอกโอเคแบบแหมไม่ไหวจริงๆมาช่วยย้อมงานมันหนักแต่อยากอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนส่งกับข้าวมาส่งอะไรมาคือทุกคนแบบทำสิ่งที่ตัวเองถนัดอะ ที่แบบเรามีศักยภาพอะทำได้ทั้งนั้นอืม
อ่า คิดยังไงกับคำว่าทำดีเพื่อพ่อครับ
คิดยังไงกับคำว่าทำดีเพื่อพ่อล่ะคะก็ คือ ชมเองก็ไม่กล้าจะใช้คำนี้นะสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ เราอยากให้ ทุกๆคนที่มีจิตใจที่อยากจะถวายความจงรักภักดีอะไรเงี้ยเราเหมือนกับว่าเป็นส่วนเล็กๆในการที่จะ deliver ให้เขาทำตรงนี้ให้ให้สำเร็จอะไรเงี้ยชมก็ไม่กล้าพูดว่าโอ๊ยสิ่งเนี้ยคือชมทำดีเพื่อพ่อนะอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเวลามีสื่อมาสัมภาษณ์หรือว่าเวลามีใครมาแล้วจะแฮชแท็กทำดีเพื่อพ่ออะไรเงี้ยแต่ชมเองไม่กล้าเพราะชมรู้สึกว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำมัน
ยิ่งใหญ่
มันใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะตลอดเจ็ดสิบปีแล้วก็ตรงนี้แบบเรามาทำเรายังรู้เลยว่าโปรเจกต์แค่เนี้ย ไอ้แค่ย้อมผ้าเนี่ย คือมีเรื่องเฉพาะหน้ามีเรื่องให้ต้องแก้ปัญหาเนาะงานจิตอาสามันก็ดิวกับคนแบบมากมายหลากหลายวันหนึ่งมีคนมาแบบว่าเข้าออกที่นี่แบบเป็นร้อยเป็นพันแล้วก็เจอเรื่องจุกจิกมากมายแต่คิดดูดิว่าพระองค์ท่านแบบ
อ่าอ่า
มีโครงการในพระราชดำริเท่าไหร่อ่ะแล้ว แค่นี้เรายังรู้สึกเลยว่าเราต้องดิวกับอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่กล้าไม่กล้าแบบจะบอกว่าโอ๊ยเป็นการแบบทำดีเพื่อพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าชมขอเป็นส่วนเล็กๆในการที่จะ อย่างที่บอกคือช่วยทุกๆคนแบบ deliver ที่จะแบบว่าถวายความจงรักภักดีให้กับท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับชมพู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันครับพี่ไก่ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับตัวอย่างของจิตอาสาบุคคลใต้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชคนเรามีความถนัดแตกต่างกันนะครับแต่ว่าใช้ความถนัดของตัวเองมาทำดีเพื่อพ่อกันได้ครับ พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อครับ